สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนที่การทำเส้นตัดตามรูปและการทำออฟเซต ขอบขาวที่รูปนะครับ ก็เปิดรูปมาก่อนนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็ มาที่เครื่องมือทางด้านขวานะครับ ที่เป็นรูป ผีเสื้อนะครับ เลือก พื้นที่วาดเส้นนะครับ แล้วก็ทำการลากคลุมนะครับ แล้วก็ปล่อย ก็จะมีสีเหลืองที่ขอบนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเข้มด้านในนะครับ ขอแค่ว่ารอบนอกของตัวรูปเนี่ยมีสีเหลือง ล้อมรอบนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็คือเพิ่มเหลืองได้มาที่คำว่าขีดแบ่งนะครับ เพิ่มไปทางขวา เหลือประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำว่า วาดเส้นขอบรอบนอกนะครับ เพราะตัวนี้เราจะตัดรอบนอกของตัวรูปนะครับ เราไม่ตัดด้านในนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ลองดึงรูปออกมาดูนะครับ ก็จะได้ลายเส้นตาม รูปของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันมีเส้นที่แบบว่าผิดเพี้ยนหรือ ผิดจากแบบ ให้เราทำการย้อนกลับแล้วก็ทำใหม่นะครับผม ถ้าเราอยากจะตัดแบบพอดีนะครับ ให้เรากดตัวย้อนไปหนึ่งที นะครับ เครื่องหมายย้อน แล้วก็ทำการลากคลุมนะครับที่รูปแล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่ากลุ่ม เพื่อให้รูปกับเส้นตัดของเราอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัดแบบพอดีรูปนะครับ ต่อมาเราก็จะตัดแบบมีขอบขาวนะครับที่รูปก็คือไม่ได้ตัดพอดีรูปนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ กดเลือกพื้นที่วาดเส้นนะครับ แล้วก็ลากคลุม ปล่อยนะครับทำให้เหลือง ที่ขอบนะครับ โดยการเพิ่มขีดแบ่ง แล้วก็กดคำว่า วาดเส้นขอบรอบนอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดึงรูปออกมาดูนะครับ ทีนี้ให้เรากดคลิกขวา ที่เส้นสีแดงที่เราทำนะครับ เลือกคำว่า offset นะครับ ก็จะมีเส้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้อาจจะเพิ่มมันจะอาจจะเริ่มที่2 มิล นะครับ เราสามารถปรับได้ครับ ก็คือกดเพิ่มได้นะครับ แล้วแต่เราชอบว่าเราต้องการขอบขาวประมาณไหนนะครับ สมมติเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดึงเส้นในออกนะครับ จะลบไปก็ได้หรือเอาไว้ด้านข้างก็ได้ แล้วก็ลากรูปเข้าไปใส่นะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันตรงตำแหน่งนะครับ ก็คือใช้แป้น พิมพ์ของเรา ซ้ายขวาขึ้นบนครับ ก็คือเลื่อนให้มัน center นะครับ สมมติว่า center เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการลากคลุม แล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่ากลุ่ม นะครับ เพื่อให้ รูปกับเส้นตัดอยู่ด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำ เส้นตัดตาม รูปทรงนะครับ ทั้งแบบตัดแบบพอดีแล้วตัดแบบมีขอบขาวนะครับ อันนี้แบบรูปเดี่ยวนะครับ การ Copy ก็กด ALT นะครับ ปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วก็ลาก นะครับ หรือ กดที่รูปแล้วเลือกทางด้านขวาเครื่องมือทำซ้ำนะครับ แล้วก็ กดซ้ำได้เลย คือเส้นสีแดงเส้นตัดเนี่ย ต้องไม่ติดกันนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องห่างกันก็คือลากออกมา ถ้าติดกันอย่างนี้มันเวลาเราลอกมันก็ไม่เป็นดวงครับ ก็คือจะติดกันนะ ให้มันห่างจากกันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้สมมติวางรูปแบบ แล้วก็อย่าลืม ว่าต้องเปิดมาร์กนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด ที่เครื่องหมายถูกนะครับ เพื่อให้มีมาร์กแบบนี้นะครับ ส่วน ระยะมาร์กเนี่ยก็คือต้องตามนี้นะครับ คือห้ามเปลี่ยนนะ ก็คือมาตามที่แบบ ค่าเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ มันสามารถปรับได้นะ คือ เนี่ยก็คือปรับเล็กปรับใหญ่ปรับหนาอะไรเงี้ยมันได้ แต่ เคยเจอปัญหากับลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็คือ จะมีปัญหาอย่างเช่น ตัดเอียงมั่ง ไม่ตรงมั่ง ไม่อ่าน mark มั่งนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปปรับ mark นะครับ ฉะนั้น เราต้องใช้ mark ที่มา จากค่าเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าเราวางรูป เรียบร้อยเต็มแล้ว แล้วก็ ห้ามวางแบบนี้นะครับ ก็คืออย่าให้เส้นตัดเนี่ย มันเข้าไปทับที่ตรงตารางทั้ง 3 มุมเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือ ไม่ได้นะครับอย่างนี้ เพราะจะมีปัญหาในการตัดได้นะครับ ก็เคยเจอมาหลาย หลายเจ้าอยู่นะครับสำหรับ ปัญหานี้นะครับ ก็คือ วางในขอบขาวด้านในนะครับ แล้วก็ไม่ทับเส้นตารางนะครับ ก็อันนี้ หรือถ้าเรา อยากทำแบบทีเดียวก็คืออันนี้เซฟมาเป็นไฟล์ PNG แบบรวมรูปเลยก็คือ ทำทีเดียวได้เลยนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมาที่รูปผีเสื้อ กดเลือกพื้นที่วาดเส้นแล้วก็ลากคุมนะครับ แล้วก็ปล่อย สังเกตว่าแต่ละรูปเนี่ยเหลืองมันจะไม่เท่ากันนะครับ มันอยู่ที่สีของรูปนั้นว่าเข้มหรืออ่อนนะครับ ถ้าสีอ่อนก็จะจับไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าสีเข้มเนี่ยมันจะจับเลย ฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มขีดแบ่งเข้าไปครับ ให้มันเหลือง ขอบให้หมดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง 100% นะครับ เพราะบางทีเราปรับ 100% เนี่ยบางทีเส้นมันหนาเกินไปบางทีตัดมาแล้วไม่คมก็มีนะ ก็คือค่อยๆปรับแล้วกันนะครับสำหรับ เส้นขีดแบ่งนะครับ สมมติปรับประมาณนี้แล้วก็กดวาดเส้นขอบรอบนอกนะครับ แล้วก็ เช็คดูนะครับ ดึงออกไปเช็คดูว่าเส้นเนี่ยมันโอเคไหม ถ้าโอเคก็ ย้อนกลับได้เลย ถ้าตัดแบบพอดี แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีขอบขาวนะครับ การมีขอบขาวเนี่ย พยายามอย่าวางรูปใกล้ชิดกันนะครับ เพราะว่าถ้าวางใกล้ชิดกันเนี่ย เส้นออฟเซ็ตมันอาจจะไปชนกันก็ได้อย่างนี้ก็ยังพอได้นะ โอเค แล้วก็ถ้าเรา อยากจะตัดแบบมีขอบขาวก็เอาเส้นในออกแล้วก็รูปเข้ามาใส่นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ การทำเส้นตัด แบบพอดีรูปทั้งแบบพอดีรูปแล้วก็แบบมีขอบขาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็